เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่2ครับโซเดียม 2.3 กรัมที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับคลอรีน 3.55 กรัมนะครับ จะได้โซเดียมคลอไรด์เกิดขึ้นกี่กรัมนะครับ ก็อันนี้เป็นคำถามข้อที่1นะครับ เกิดขึ้นกี่กรัม ก็มาดูกันก่อนจะปิดตรง part ที่2ไปก่อนแล้วกัน โซเดียมนะครับ รวมกับตัวคลอรีนกลายเป็นโซเดียมคลอไรด์นะครับ โซเดียมเนี่ย 2.3 กรัมนะครับ แล้วก็ตัวคลอไรด์ คลอรีน 3.55 กรัม กลายเป็นโซเดียมคลอไรด์ถามว่าเกิดขึ้นกี่กรัม ก็ตามกฎทรงมวลนะครับมวลรวมของฝั่งนี้ต้องเท่ากับมวลรวมของฝั่งนี้ถูกไหมครับ มวลรวมของฝั่งนี้ก็จะเท่ากับ 5.85 กรัมนะครับจะเท่ากับตัวโซเดียมคลอไรด์นั่นเอง เพราะฉะนั้นโซเดียมที่คลอไรด์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีน้ำหนักเท่ากับ 5.85 กรัมนะครับอันนี้เป็นไปตามกฎทรงมวลมวลก่อนกับมวลหลังต้องเท่ากันนะครับ ทีนี้ เราได้ส่วนที่1ไปแล้ว ส่วนที่2เมื่อนำเกลือโซเดียมคลอไรด์นะครับ 2.92 กรัมมาวิเคราะห์เนี่ยพบว่าประกอบไปด้วยคลอรีน 1.77 กรัม นะครับ เขาให้แสดงว่าการเกิดสารประกอบโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่นะครับ ก็มาดูกันนะครับ อันที่2นะครับเราพบว่า โซเดียมนะครับกับคลอไรด์กลายเป็นโซเดียมคลอไรด์นะครับ เขาเอาตัวโซเดียมคลอไรด์มา 2.92 กรัมนะครับเขาพบว่ามีคลอรีนอยู่ 1.77 กรัมนะครับมีคลอรีนอยู่ 1.77 กรัม ตามกฎทรงมวลนะครับตัวโซเดียมก็เลยจะเท่ากับ 2.92 ตามกฎทรงมวล โซเดียมก็เท่ากับ 2.92 นะครับ ลบด้วย 1.77 นะครับลบด้วย 1.77 ก็จะได้เป็น12 5นะครับ1 1.15 นะครับ 1.15 เพราะฉะนั้นอันที่2นะครับอัตราส่วนของธาตุที่มารวมตัวกันก็คือโซเดียมต่อตัวคลอไรด์นะครับมันคือ 1.15 ต่อ 1.77 นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติเราจะ ทดสอบว่ากฎสัดส่วนคงที่เป็นจริงหรือเปล่าเราก็ต้องมีอีก การทดลองหนึ่งมาเทียบใช่ไหมครับ ก็คือเราไปดูที่การทดลองที่1นะครับการทดลองที่1เนี่ยเขาเอาโซเดียมมา 2.3 นะครับทำกับตัวคลอไรด์ 3.55 นะครับ อันนี้คืออันที่1ที่เราดูมาจากโจทย์นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่ากฎสัดส่วนคงที่นี้เป็นจริงหรือเปล่านะครับก็คือเอาตัวน้อยไปหารนะครับอันนี้ก็ไปหาร 1.55 เอ้ย 1.15 ตลอดนะครับอันนี้จะไปหาร 2.30 ตลอดนะครับ 1.15 ไปหารใช่ไหมครับ อันนี้ก็ได้ 1 ต่อ 1.77 หาร 1.15 เนี่ยจะได้ 1.54 นะครับ 1.54 โดยประมาณ ตัวนี้ก็คือ 2.30 ไปหารนะครับ ตัวเองก็จะได้ 1 ใช่ไหมครับ 2.30 เอาไปหาร 3.55 ก็จะได้ 1.54 เช่นกันนะครับ เราจะเห็นว่าโซเดียมกับคลอไรด์นะครับ อัตราส่วนโดยมวลที่มาทำกันเนี่ย มันก็จะมีอัตราส่วนที่คงที่นะครับ 1 ต่อ 1.54 นะครับ แปลว่ากฎสัดส่วนคงที่เนี่ยเป็นจริงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเราหาปริมาณของสารที่เกิดขึ้นนะครับ หรือสารที่ใช้ทำปฏิกิริยาโดยผ่านกฎทรงมวลนะครับ มวลของสารก่อนกับหลังต้องเท่ากันนะครับ เป็นกฎทรงมวล แล้วก็เราพิสูจน์กฎสัดส่วนคงที่ได้นะครับ โดยดูอัตราส่วนโดยมวลนะครับ อัตราส่วนโดยมวลนะครับ มันจะต้องคงที่นะครับ โอเค
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เริ่มเลย ถ้า a แทนจำนวนใดๆ และ n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว a กำลัง n หมายถึงข้อใด เห็นไหมข้อนี้แค่ทบทวนสมบัติของความหมายของเลขยกกำลังธรรมดาเอง a กำลัง n
รักใครชอบใครกดแชร์คลิปนี้ไปให้สักคนเลยนะคะ
หมายความว่า a คูณ a คูณ a n n ตัวหรือ a บวก